สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมมา อ่ามาชมควายงามนะครับ ที่ฟาร์มต่อควายไทยนะครับของเสี่ยต่อนะครับ อ่าวันนี้จะพามาชมตัวที่เป็นพ่อพันธุ์หลักๆของฟาร์มต่อควายไทยนะครับ อ่าเสี่ยต่อยืนอยู่กับตรงนี้นะครับสวัสดีครับเสี่ยต่อครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหได้ยินแต่ชื่อนะครับ
ครับ
เพิ่งเห็นตัวจริงเสียงจริงวันนี้นะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเจ้าเพชรครับ
ชื่อเจ้าเพชรนะครับ
ครับ
เจ้าเพชรคุมฝูงอยู่ในฝูงนี้มากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งจะได้สี่ปี อายุเขาสี่ปีครับเพิ่งจะได้ทับได้ชุดหนึ่ง
อ๋อ อันนี้อายุสี่ปีแล้วครับเนี่ย
สี่ปีครับ
ส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้าครับ
ส่วนสูงร้อยหกสิบห้านะครับ
ร้อยหกสิบห้าครับ
โอ้โห พ่อเขาเป็นตัวไหนครับพ่อเขา
เจ้าทองตีนโตครับ
เป็นลูกเจ้าทองดินโต
ใช่ครับ
ของกำนันนะครับ
ใช่ครับ ของกำนันปน
โอ้โหยาวใหญ่เลยครับยาวมากเลย
กับแม่หูขาด แม่หูขาดของป้าแป๋วครับ
อ๋อแม่เขาคือแม่หูขาด
ใช่ครับ
อืม
แม่หูขาดของป้าแป๋ว พี่สาวกำนันปนครับ
อายุเท่าไหร่นะ
สี่ปีครับ
อายุสี่ปีส่วนสูงร้อย
หกสิบห้า
หกสิบห้านะครับ
ครับ
โอ้โห ลูกทองตีนโตนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ทับอยู่ตัวเดียวนี่นะครับอยู่ในฟาร์มของเสี่ยต่อ
ครับ เป็นพ่อพันธุ์ประจำฟาร์มนี่ครับ
เป็นพ่อพันธุ์ประจำเลยนะครับ
ครับ
แล้วเขาให้ลูกอยู่ในฟาร์มนี่ประมาณกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ประมาณสิบกว่าตัวแล้วครับ
สิบกว่าตัวแล้วเนาะแล้วอยู่ในท้องก็ยังมี
ครับ อยู่ในท้องหลายตัวครับ แต่ไอ้ที่คลอดออกมาก็เยอะครับ
อ๋อ อ๋อ โอ้โห
ชุดเล็กๆที่คลอดออกมาประมาณหกเจ็ดตัวครับ
อืม
แต่อยู่ในท้องก็ยังอีกหลายแม่ครับ
แล้วอย่างอย่างลูกอยู่ในฟาร์มของติดต่อลูกของเจ้า อ่าเจ้าเพชรเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่า เปิดให้จองไหมหรือว่ายังไง
ตอนนี้ยังไม่มีให้จองครับ มี
อ๋อ
มีแต่ตัวผู้ก็มีมีขายไปบ้างครับ
ครับครับ
ตัวเมียก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปิดจองครับ
โอ้โหสูงร้อยหกสิบห้า เป็นลูกของทองตีนโตนะครับอยู่ในฟาร์มฟาร์มของเสี่ยต่อนี้มีทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย
ทั้งหมดมีห้าสิบตัวครับ
มีห้าสิบตัวครับ
ครับ ห้าสิบตัว ที่อยู่ที่ที่อยู่ที่คอกสิบกว่าตัว แล้วก็อยู่ที่นี่ สี่สิบครับ
อ๋อ ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับเปิดเปิดเปิดให้อ่า ให้เอาตัวเมียมาทับได้ไหม
ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดผสมจริงครับ แต่ผมมี มีว่าจะรีด
อ๋อว่าจะรีดอยู่เนาะ
มีแผนว่า ใช่ มีแผนว่าจะรีดน้ำเชื้ออยู่ครับ
อืม
เร็วๆนี้ครับ
ก็คือใช้ชื่อ เจ้าเพชร
ใช่ครับ
อืมเพชร
เจ้าเพชรครับ
ฟาร์มของเสี่ยต่อควายไทยนะครับ
มีแผนว่าจะรีดอยู่ครับ เร็วๆนี้ครับ
นานไหม
อีกไม่นานเท่าไหร่ครับ
อีกไม่นานเนาะ
ครับ
<laughs> โอ้โหท่านผู้ชมครับ จำไว้นะครับนี่คือเจ้าเพชรนะครับฟาร์มของเสี่ยต่อควายไทยนะครับอีกหน่อยจะจะมีน้ำเชื้อออกมานะครับ
ครับ
สูงร้อยหกสิบห้า
ครับ
เป็นลูกชายของทองตีนโตนะครับ
ใช่ครับ แต่ต้องแต่อยู่ที่แต่ขาท้องก็มีหลายตัวอยู่ครับที่ยังไม่ที่ยังไม่คลอดนะครับ
อ๋อ ครับ ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมอยากได้ลูกของเขาเนี่ยต้อง ต้องรอให้คลอดมาก่อนเนาะ
ต้องรอให้น่าน่าจะรอให้หย่านมก่อนนะครับถึงจะ
อ๋อรอให้หย่านม แต่ว่าเราไม่เปิดจองแบบว่าตกลูกมาแล้วก็มาจองนี้ไม่ไม่เนาะ
ใช่ครับ ยังยังไม่ได้เปิดให้จองครับ
อ๋อ ให้หย่านมก่อนแล้วก็ค่อยมา
ใช่หย่านมแล้วก็หย่านมแล้วก็เข้ามาดูได้ครับ
อ๋อ ครับครับ
แต่ก็มีตัวผู้ชุดหย่านมอยู่ก็มีเปิดแบ่งอยู่ครับ
อ๋อ ขอเบอร์เสียต่อนะครับ
ศูนย์แปดเก้าห้าหกแปดแปดห้าสามศูนย์ครับ เบอร์ผม
อันนี้ชื่อหมู่บ้านอะไรนะ
หมู่บ้านล้อมฟักครับ
หมู่บ้าน
ล้อมฟัก
ล้อมฟัก
ล้อมฟักครับ
ล้อมฟักนะครับหมู่บ้านล้อมฟักนะครับ
ใช่ครับ
อยู่ใกล้กับทับทันนะครับ
ครับ
จังหวัดอุทัยธานี โอ้โหนะครับ ผมก็ได้ยิน อ่าเสี่ยต่อนี่มานานแล้วครับ ว่าจะเข้ามาหลายครั้งแล้วแต่เข้าไม่ถึงนะครับ เข้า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 มาที่ฟาร์มนี่ไม่ถึงเลย อ่า วันนี้เข้ามาโอ้โหนะครับ เป็นอะไรที่ สุดยอดนะครับ เพราะว่ามีควายอยู่ที่นี่ห้าสิบตัวนะครับห้าสิบตัวเลย อ่า ตรงนี้เป็นอาณาเขตนะครับ
นี่ก็ใช่ครับลูกเจ้าเพชร
อ่า อันนี้ใช่ลูกเขาไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็คือลูกของเจ้าเพชรนะครับ
ครับผม
นี่ โอ้ให้ลูกสวยเหมือนกัน เป็นเพศเมียนะครับ อายุเท่าไหร่เนี่ย
เพศเมีย ตัวนี้ประมาณเจ็ดแปดเดือนครับ
อ๋อ
ประมาณเจ็ดแปดเดือนครับตัวเนี้ย ตอนเล็กๆมันก็จะดูไม่ดีครับ
ครับ
แต่ตอนเหมือนเจ้าเพชรอะตอนเล็กๆเจ้าเพชรก็ไม่ดีครับ แต่ มันต้องรออายุครับ
อ๋อ สักสักประมาณ
ถ้าอย่างชุดนี้
กี่ขวบมันถึงจะแบบเปลี่ยนเลยนะ
สามปีครับ ถ้าควายควายควายชุดนี้ต้องประมาณอายุประมาณสามปี
อ๋อ สามปีนี้คือเปลี่ยนเลย เปลี่ยนตัวเลย
ใช่ครับ ใช่คนละตัวเลยครับตอนแรกๆเอามาไม่น่าอยากได้ครับ
คนละตัวเลย <laughs> โอ้โห
แต่พอเวลา แต่พอเวลาได้อายุเขาโตเขาโตเองไง
อ๋อ
พันธุกรรมดีครับ
อ่า เดี๋ยวก็จะรีดนะครับ รีดน้ำเชื้อเจ้าเพชรนะครับ
เดี๋ยวเร็วนี้ครับ
เร็วๆนี้เลยเนาะ
ครับผม
เป็นควายที่ อ่า เป็นพ่อพันธุ์ ที่สุดยอดเลยนะครับ เพราะว่าทั้งยาว แล้วก็ส่วนสูงนี่
ธรรมชาติครับเลี้ยง
อ่า ส่วนสูงก็สูงนะครับ มันมันจะสูงไปอีกไหมครับเนี่ย
สูงขึ้นไปอีกครับ
สูงขึ้นไปอีกเนาะ
ใช่ครับยังยังโตได้อีกครับ
จะจะไปสุด สุดได้อีกประมาณกี่ปี
ก็น่าจะประมาณหกปีครับ
หกปีจะสุดใช่ไหมโอ้โหมันต้องถึงร้อยเจ็ดสิบแล้วเนี่ยเนาะ
ใช่ <laughs> ผมก็ว่าอย่างนั้นครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็ร้อยหกสิบห้าแล้วอะ
ครับ
เคยเข้าประกวดไหมครับ
เคยเข้าประกวดลุ่มน้ำสแกกังครับรุ่นนี้
อ๋อรุ่นน้ำสแกกังรุ่นรุ่นไหนครับ
ใช่ครับ รุ่นฟันแท้สองคู่ครับ
รุ่นฟันแท้สองคู่นะครับ
ใช่ครับ
ได้รางวัลอะไรครับ
ได้รางวัลที่สองครับ
ได้รางวัลที่สองเนาะ
ได้รางวัลที่สอง แต่ตอนนั้นมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็ผมเลี้ยงปล่อยเลี้ยงธรรมชาตินะครับ
อ๋อครับครับครับ
ปล่อยฝูงฝูงครับตัวเมีย
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับ อ่าไปถ่ายที่ฟาร์มใหญ่นะครับ ช่วงที่ควายอ่ารวมกันนะครับ แต่ตอนนี้ควายก็กระจายกันทำมาหากินนะครับ <laughs> อ่า
ที่คอกตัวยังมีอยู่ยังเหลืออยู่ประมาณสิบตัวครับ
ครับ มาเจอเจ้าเพชรพอดีเลยวันนี้
<laughs> เพิ่งปล่อยออกเมื่อกี้นี่เองครับ เพิ่งปล่อยออกจากคอก
อ๋อเพิ่งปล่อยออกเมื่อกี้นี่เองโอ้โห
ใช่ครับ
มาช้าไปนิดนึง เอาละครับท่านผู้ชมครับ ยังไงก็สนใจโทรมาคุยกับเสี่ยต่อได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝ่ายชาแนลชัยมงคลครับ อ่าขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ